บ้านสไตล์อังกฤษหนึ่งเดียวในอุบลบนทำเลบ้านจั่นในราคาเริ่มต้นเพียง 3.2 ล้านบาท แวะดูบ้านแป๊บกับบ้านบ้านอุบล วันนี้เรามากันที่โครงการสารินลิฟวิ่งบ้านจั่นค่ะ บ้านสวยสไตล์อังกฤษบนทำเลถนนทางหลวงอุบลศรีสะเกษสังเกตง่ายๆ โครงการอยู่ตรงข้ามกับ MG Motor เลยค่ะ แบบบ้านที่เราแวะมาดูวันนี้นะคะ เป็นแบบบ้าน 2 ชั้นขนาด 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ พร้อมที่จอดรถ 2 คัน แบบบ้าน J2 มีพื้นที่ดินเริ่มต้น 58 ตารางวา และมีพื้นที่ใช้สอยเริ่มต้น 136 ตารางเมตรค่ะ ชั้นหนึ่งของบ้านเข้ามาจะเจอกับ Living Room ที่ออกแบบให้ดูโปร่งด้วยประตูบานใหญ่พิเศษ พร้อมหน้าต่างในห้อง พื้นที่เชื่อมต่อกับโซนรับประทานอาหาร ถัดมาคือห้องครัวที่ทางโครงการกั้นแบ่งด้วยประตูกระจก แยกเป็นสัดส่วน แถมเคาน์เตอร์ครัวพร้อมใช้งาน และมีบานหน้าต่างระบายกลิ่นให้อีกด้วย ชั้นล่างนะคะจะมีห้องอเนกประสงค์ให้อีกหนึ่งห้องค่ะ ซึ่งบ้านตัวอย่างตกแต่งเป็นห้องทำงาน แต่ใครอยากจะทำเป็นห้องนอนชั้นล่างก็ได้นะคะ เพราะมีห้องน้ำรวมติดกับห้องนอนเลยค่ะ สะดวกมาก ถัดไปเดี๋ยวเราขึ้นเดินชมชั้น 2 กันค่ะ ไฮไลท์ของบ้าน J2 ห้องนอนชั้นบนทั้ง 2 ห้องมีห้องน้ำในตัว ห้องแรกเป็น master bedroom ห้องนอนกว้าง มีระเบียงชมวิวส่วนตัว ห้องน้ำส่วนตัว พื้นที่ห้องน้ำแยกส่วนเปียกส่วนแห้งมาให้เรียบร้อยเลยค่ะ อีกห้องเป็นห้องนอนขนาดมาตรฐาน พื้นที่เยอะสามารถวางเตียงขนาด 5-6 ฟุตได้สบายๆเลยค่ะ มาพร้อมห้องน้ำในตัวเช่นเดียวกัน แบบบ้าน J2 แบบบ้านสร้างเสร็จพร้อมอยู่ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 3.2 ล้านบาท ใครสนใจสามารถติดต่อดูบ้านจริงได้เลยนะคะ ขอบอกว่าของจริงสวยกว่าในรูปอีกค่ะ ต้องมาให้เห็นกับตาตัวเองก่อนตัดสินใจนะคะ รอบหน้าบ้านๆจะแวะไปดูโครงการไหน ฝากติดตามชมกันได้เลยนะคะ แล้วเจอกันคลิปถัดไปค่ะ